สวัสดีครับ วันนี้จะมาดู วิธีหาหุ้นเล่นนะครับหุ้นเทรด มันมีหลายวิธีนะ ก็คือวิธีพวกนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้เอ่ย กราฟมันไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะลองดูนะถ้าเอาอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ลองดูนะ cpf เราจะรู้ได้ไง มันจะมีหลายวิธีนะ break high break trend line แล้วก็ เกิด bullish convergence มันจะมีหลายวิธี มันไม่ได้มีอะไรบอกหรือไม่รู้เลยก็ได้ อย่างนี้จะมาดูแล้วกัน อย่าง xpg เนี่ยที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ รู้มันจะขึ้น แต่มันไม่ได้รู้หรอกมันจะมาขนาดนี้นะ ดูนะครับ ตอนนี้ cpf เนี่ยสังเกตไหมครับ อันนี้เป็นกรณีแรกนะ เป็น xpg นะ ไม่ใช่ เกิด bullish convergence คุณสังเกตไหมนะครับ ลงมาเนี่ยแต่วันนี้นะวันนี้นะครับณวันที่ ก่อนมกราก่อนที่หมูจะแพง คือสังเกตได้แล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้น ว่ามันเริ่มทำตัวแปลกๆ อย่างเงี้ยนะฮะราคาเท่าเดิมต่ำลงนิดหน่อยเท่าเดิมแล้วกัน แต่ indicator ไม่ลด3 ครั้งนี่ขึ้นไปเยอะมากนะครับ อย่างเงี้ย มันเกิดสัญญาณขัดแย้งแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่าง ไอ้อย่างกรณีเนี้ย มันบอกได้คร่าวๆนะว่ามันจะขึ้นแต่เราไม่รู้เมื่อไหร่ จนมันมาวันนี้นะครับ ถัดมาวันนี้ เนี่ยวันนี้ครับ วันที่สัญญาณมันบ่งบอก วันที่ 29 ธันวา volume มันมาละวันแรก สังเกตไหมมันก็จะพักไปแล้วจะมาเรื่อยๆเนี่ยลองเลื่อนไปนะครับ อันนี้มันจะมีลูกเล่นนะอย่าผม ให้ดูนะครับ มันจะมีวิธี มันดีตรงเนี้ยมันก็มีลูกเล่นของมัน ดูนะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะเนี่ยพอมาเรื่อยๆกันยา ลองดูนะครับ เราจะตั้งตรงไหนก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมมกราเนี่ยมันก็มาแล้วเนี่ยครับให้ดูตรงนี้คือเกิด convergence ชัดเจน2ครั้ง3ช่วงเวลา แล้วขึ้นไปแล้วลง ขึ้นไปเนี่ยก็ไปติดไอซ์ข้างบน อันนี้จะบ่งบอกได้ว่า วิธีหาผมก็หาอย่างนี้แหละ แต่มันบอกไม่ได้เลยว่ามันจะจบมันจะมาเมื่อไหร่ มันไม่เหมือนวิธีที่2นะ วิธีที่2นี่โอเคเลย อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวก downtrend ลงมานะฮะลงมาเรื่อยๆนึกออกไหมครับ อย่างเงี้ยถามว่า cpf ตอนนี้ดีไหมก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้เสียอะไรนะมันยืนอยู่กรอบนี้ได้นะตราบใดที่ยังยืนเหนือ 2450 ผมก็ว่าโอเคนะครับ เนี่ยหาให้แต่ทางกลับกันนะครับ เกิด divergence ข้างบนนะเนี่ยยอดๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างหาอย่างเงี้ยเกิด high ไปเรื่อยๆอันนี้ก็อาจจะเกิดนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยเกิด high แต่เกิด divergence เล็กๆนึกออกไหมครับ ลองหาเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเกิดแต่อย่างที่บอกนะเวลาเกิด divergence ไม่ใช่บอกว่าจะลงภายในพรุ่งนี้นะ มันจะต้องมีตัว trigger เหมือนเอาปืนยิงอ่ะ ลั่นไกอ่ะมันจะต้องมีจุดจุดหนึ่งที่บอกคือตรง volume หรืออะไรสักอย่างจนส่วนใหญ่จะเป็น volume นะไม่ว่าจะเป็นขึ้นเป็นลง volume มันจะมา มาดู BCG เมื่อกี้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วเนี่ย downtrend line นะครับ สังเกตไหม มันเบรกขึ้นมาพร้อม volume อย่างเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมจะเข้ามาฝับจับตามองตามแต่ตามอย่างที่บอกไป ซื้อไหมไม่เราไม่ได้ดูตั้งแต่ต้น จริงๆเราต้องซื้อตั้งแต่23 12.3 12.4 12.2 ประมาณเนี้ย แต่ถ้าลงมา 12.4 ได้ก็ดี แต่คิดว่าไม่น่าถึงนะ อาจจะลงมา 12.6 7 อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อแล้วก็คงต้องซื้อแหละต้องเสี่ยงดวงซื้อเอา เพราะว่าเราเข้าสายไป เพราะว่าเราไม่ได้เห็นเนี่ยนึกออกไหมครับ อย่างเงี้ยมันผมว่าก็เป็นวิธีที่2นะฮะลองดูนะ วิธีที่3เป็นสามารถแล้วกันพูดถึงสามารถเนี่ยไม่รู้เลย ไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกดูนะ เกิด divergence ไหมไม่ได้เกิดเลยนะครับ แถม indicator ลงต่างหากลงต่ำ จนมา peak วันนี้อันวันนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเราวันนี้นะ ตรงเนี้ยวันนี้นะครับ วันที่21มกรามีอะไรบอกไหมไม่มีอ่ะมีเกิดแค่แท่งเทียนแท่งเดียว บอกได้ไหมว่าจะขึ้นแรงไม่มีทางครับ ต่อให้เซียนคนไหนมาบอก ก็คือเขาบอกเขารู้แล้วว่ามันเคมันทรงดี ปัญหาคือมันไม่รู้มันจะมีแท่งนี้ไงนึกออกไหมครับ เนี่ยแท่งนี้เราก็แท่งนี้ เราเลื่อนไปนะมันยังไม่เกิดนะครับแค่นี้ เราก็คิดว่ามันจะแค่ rebound นะไม่มีทางครับที่ใครจะรู้นอกจากเจ้ามือเท่านั้น จนมันมาเฉลยคราวนี้ปัญหาอย่างนี้ พอมันเลื่อนมาเรื่อยๆแท่งนี้เราซื้อไม่ทันจริงๆเราต้องซื้อถ้าเป็น120นาทีซื้อตรงนี้นะฮะ6 บาท6 บาท 5 ตังค์ นึกออกไหมครับแต่ถ้าเป็นวันวันก็เหมือนกันเนี่ย วันต้องตรงนี้นะ6บาท15ประมาณนี้ครับกับอีกแท่งหนึ่งคือตรงนี้6บาท50พอซื้อ6บาท10ก็ติดดอยเลยวันนั้นก็ร่วงลงมาที่6บาท10แต่คราวนี้พอเราสายไปแล้ว เราก็ต้องมาตั้งหลักกันใหม่ อันนี้คือไม่มีทางรู้นะว่ามันจะเล่นกันแต่เราก็มารับตรงนี้ครับลงมาข้างล่างเนี่ย เราก็ใช้120นาทีช่วยด้วย เนี่ยครับถามว่ารับตรงไหน สำหรับผมนะก็จะแถวๆเนี้ย120นาทีตรงไหนมาดูนะครับ เราก็ตี trend line สั้นๆลงมา นึกออกไหมครับถ้าตีเป็นวันตีลำบากเนี้ยแค่เบสตรงเนี้ยเราก็เข้าถามว่ามันอึดอัดไหมใช่มันขึ้นไปแล้วมันก็อึดอัดนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะก็ปล่อยมันไปคิดว่า เราคิดมาดีแล้ว ถ้ามันหลุดตรงนี้เราก็ cut loss 6บาท20ไม่มีอะไรนะครับซื้อ6บาท40ตรงเนี้ย หลุดตรงนี้เราก็ cut loss ไม่มีอะไร แล้วดันวันนี้มาก็ขึ้นก็โชคดีไปนะครับ ถามว่าพรุ่งนี้เอาไง วิเคราะห์ต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้ใกล้ break high นะถ้าทะลุตรงนี้ได้สวยบาทสวยงามมาก7บาทตอนนี้95นิดเดียวเอง แต่ RSI เนี่ย เริ่มเข้าเขต overbought ผมว่ายังไปได้เยอะนะ ได้ไหมก็ตอนนี้6 6 67ก็ยังไปได้นิดหน่อยนึงแล้วกันไม่เยอะหรอก แนวต้านถัดไปก็อยู่ตรงนี้นะครับ7บาท20เราหวังว่านะพรุ่งนี้มันจะไปถึงนี่ <laughs> 7 บาทกว่า7บาท80อันนี้ไม่ต้องดู week นะ week แย่มากคือมันคงไม่ไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นหรอก7บาท80ผมว่านะ ผมอาจจะพองฐานสักนิดนึงตรง7บาท25ก็พอแล้วเราไม่ได้หวังมากนะพอเพียงครับ ถ้าขึ้นไปก็ดีแต่ก็อาจจะตั้งขาที่7บาท20 25ก่อน แต่ฟุกถ้า volume มาอีกก็อาจจะได้ไปอันนี้ไม่ต้องเราก็ได้แต่คาดเดานะว่ามันจะไปถึงที่นี่แต่ตอนนี้ทรงมันดีนะครับทรงมันใช้ได้เลย เนี่ยสังเกตไหมฮะอันนี้เราไม่รู้มันขึ้นไปเยอะเราก็รอย่อไม่ต้องไปตามนะครับหุ้นมันไม่ได้ขึ้นขาเดียวหรอกไม่ใช่หุ้นปั่น 100% อย่างนั้นนะวิ่งไม่หยุดคือเรียกมาเต็มที่ อันนี้มันก็เป็นกึ่งสามารถพื้นฐานกึ่งปั่นนะ มันเคยขึ้นไปถึง42ใช่ไหม45อะไรเงี้ยมันจะเรียกว่าพื้นฐานก็คงไม่ได้หรอกหุ้นอะไรขึ้นไป45ลงมาเหลือ6บาท มันก็ <laughs> คงไม่ใช่หุ้นพื้นฐานแล้วแหละ ลองดูนะนี่เป็นวิธีที่3นะครับเมื่อกี้อะไร cpf bcpg นั้นแล้วก็samart แล้วคราวนี้ไปดู ktc อีกวิธีหนึ่ง นี่นะครับดูนะอันนี้กำลังจะ break trend line เนี่ยเบรกตรงนี้จริงๆก็ต้องตามนะไม่มีเหตุผลอะไรทำ high ของรอบนี้นะฮะไม่ใช่รอบที่ผ่านมานะรอบนี้เนี่ยตุลา เนี่ยก็ถามว่าจะขึ้นถึงไหน ก็65จะได้ถึงหรือโชคดีก็อาจจะเป็น68อันนี้วิธีที่4เวลามัน break high แต่จริงๆอ่ะ ถ้าคนใช้120นาทีอ่ะอย่างที่บอกตรงนี้ก็ต้องซื้อเลยนะครับ6บาท 60.75 61 ซื้อก่อนไม้แรกไม้2ตรงนี้ซื้อเพิ่มแต่นี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่ซื้อเพิ่มนะเบรกไปเราปล่อยไป run เราจะรอขายอย่างเดียว มาค่าที่สุดท้าย68ดูนี้จะถึงไหมครับลองดูนะอย่างที่ผมบอกว่า หุ้นเขาเรียกพื้นฐานดีอันนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะ เวลาเขาลากเขาไม่ลากวันเดียวหรอกครับ ถึงจริงมันลากมากี่วันผมสำหรับผมนะผมคิดว่าวันเดียวนั้นเองผมรู้มันเข้าตรงนี้2 วันก็ได้ไม่เป็นไรนะตรงนี้ก็ถือว่าวันแรกแล้วกันวันที่2เอาลองดูแล้วกันถ้าตลาดดาวโจนส์ไม่ได้แย่อะไรนะครับผมว่ามันยังมีโอกาส มาดู bam มื้อนี้อีกวิธีหนึ่งอันนี้ใช้แท่งเทียนนะครับ อันนี้ของที่แล้วเนี่ยแท่งเทียนไหมในวันเกิดโดจิ2อัน พอใช้ได้แต่วิธีนี้ผมไม่ค่อยได้ชอบใช้เท่าไหร่ แต่อันนี้มันก็พอเคยเห็นเอะแรกก็รู้แล้วเอ้ยมันแปลกๆนะมันลงมาแล้วพยายามจะลงต่อแต่ไม่ลง อันนี้ก็มี ก็โฮปานี่คือแท่งเทียน2อันนะ โดจิ2อันอย่างเงี้ยโอเคนะแต่บางคนคือผมก็ไม่ได้เก่งชำนาญด้านแท่งเทียนนะดูรู้อะว่า แท่งเทียนอย่างนี้มันดีไม่ดีแต่ไม่รู้นะว่ามีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ถ้าคนเก่งๆเขารู้นะครับเขามีวิธีวัดนะเป็นตำราเลยนะครับว่าแท่งเทียนอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์ขึ้นจะกี่เปอร์เซ็นต์คุณลองศึกษาดูนะ แท่งเทียนอย่างนี้ อย่างเงี้ยจะกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นหรือจะลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวิธีเขียนไว้เลย ว่ารูปร่างอย่างเงี้ยโอกาสขึ้น50โอกาสลง50หรือโอกาสขึ้น70โอกาสลง30อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเสมอตัวต้องรอดูอีกแท่งถัดไป วันนี้วิธี5ดิใช่ไหมแท่งเทียน มาดู xpg อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเหมือนสามารถ แต่มันไม่มีอะไรบ่งบอก มันมีบ่งบอกอย่างเดียวนะครับ xpg อย่างนี้ อย่างที่ผมบอกผมพูดเสมอว่าเวลาหุ้นขึ้นผมเตือนอย่างนะ ในเซตเนี่ย2วันแล้วนะครับ volume ไม่มีนะครับ 50,000 ล้าน 60,000 ล้านแล้วขึ้นผมถือว่า เซ็ตไม่ขึ้นนะสำหรับผมนะเพราะ volume มันไม่ support ผมว่าไม่มีผลอะไรอ่ะ คือ volume ก็คือจาก อาจจะเป็นฮ่องกงไต้หวันไม่มาเทรดมั้งตรุษจีนใช่ไหมฮะ volume มันเลยน้อยเขาเลยลากง่าย ถ้าจะให้ขึ้นอย่างมั่นคงต้องแสนล้านแสนล้านนะครับแล้วขึ้น10จุดเนี่ยมั่นคงมาก แต่อันนี้มันขึ้น <laughs> โอ้โหครึ่งเดียวอ่ะหายไปเลยอันนี้ก็ถือว่า ก็ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเยอะก็เรียกว่าโอเคให้สัก 60% แล้วกันไม่ใช่ 100% ว่า แต่ pattern มันดูดีนะ มาดูต่อนะอันนี้ลงมาอันนี้วิธีนี้ค่อนข้างจะยากที่สุดในทั้งหมด มันเดาไม่ได้จนกว่ามันจะเฉลยออกมาตรงนี้ที่บอกนะครับว่าที่มันลงมามันลงมาขนาดนี้ 30-40% แล้ว volume ดันมา peak มันก็ไม่เกือบ peak นะมี peak ตรงนี้ volume มหาศาลใช่ไหม คุณลงมาขนาด 30% แล้วคุณจะมา volume อะไรขนาดนี้แสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่คนซื้อหรอก มันทุบก่อนตอนแรกแล้วมันมารับตอนต่ำๆนึกออกไหมครับคือคนเดียวกันนั่นแหละ ขายแล้วมารับหรือจะขายข้างบนแล้วมารับตรงนี้ volume เลย peak แต่มันจะเฉลยก็ต้องอีก2แท่งแท่ง2แท่งให้หลังตรงนี้ถึงจะรู้นะครับ ว่าโอเค ที่ทำทั้งวันมันหลอกเรา คือแท่งเนี่ยผมไม่ได้คิดแล้วนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ถือว่าโชคดีไปครับจริงๆก็ยึกยักจะขายแหละ เนี่ยจนใน120นาทีมาดูตรงนี้นะพอทะลุตรงนี้ถึงจะเริ่มรู้เลย232เนี่ยตรงแท่งเนี้ย นึกออกไหมครับว่า 11โมงถึงจะรู้เลยว่า11โมงกว่าเนี่ยว่ามันไม่ใช่แล้วแหละมันตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่หน้าจอ ก็มันจะเอาจริงแต่ถามว่าอย่างเงี้ยน่าซื้อไหมน่า ราคานี้นะฮะ262ไม่ซื้อ จะรอขายได้ซ้ำไป นะครับแต่ถ้าจะซื้อก็ตามใจแต่ผม งงๆอยู่ว่า volume มันเยอะมากตรงนี้เห็นไหมวันนี้กับไอ้วันที่ลงมาเนี่ยหรือมันมีข่าวดีอะไรที่เราไม่รู้อันนี้ก็ คือกราฟมันจะออกตอนก่อนข่าวหรือจะไม่มีข่าวเลยก็ได้นะครับก็จำไว้นะครับ ลงมา 3-40% ลงมาเป็น 100% แล้วคุณจะมา volume เยอะอะไรตอนนั้นตอนที่ลงจนจะสุดอะตรงนั้นนะคือเป็นจุดกลับตัวแปลได้อย่างหนึ่ง เหมือนกันเวลาขึ้น ขึ้นเยอะๆ ขึ้นมาเป็นร้อยๆเปอร์เซ็นต์คุณดูนะครับนุสาเป็นตัวอย่าง JTS ดูให้ดีนะครับทำมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่ออาทิตย์ก่อน2อาทิตย์ก่อนนะ volume เยอะๆ อย่างนั้นผมเตือนว่าน่าจะ peak แต่มันก็ลงมานะ แต่ลงมาแค่ประมาณ 10-15%แล้วก็ขึ้นใหม่ๆแต่คราวนี้ JTS ระวังนะครับ จะมีวันใดวันหนึ่ง ที่ volume จะมหาศาลที่อยู่กรอบเขาคือ JTS อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู JTS แล้วกัน นี่ไง นะครับดูครับตอนนั้นที่ผมเตือนตรงเนี้ยแท่งเนี้ย พวกเนี้ย volume เยอะๆเนี่ย ระวังไว้นะก็ลงนิดเดียวเองลงมา 5% 10% แค่นั้นเองแล้วก็เด้งขึ้นใหม่แล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็เด้งใหม่ๆตอนนี้ทำ high นะแต่สังเกตไหมครับเกิดอะไรขึ้น เกิด divergence แล้วนะครับก็ตรงข้ามกับ cpf ที่พูดไปตอนแรกนะณปัจจุบันนะครับแต่ไม่ได้บอกอย่าลงนะอาจจะขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง แต่คุณไม่ต้องกลัวครับมันไม่ผมคิดว่ามันไม่ไกลกว่านี้แล้ว เนี่ย volume มัน peak มาตรงนี้แล้วคุณดูดิขึ้นมาตั้งโหตั้งเยอะตั้งแยะจะมา peak อะไรนะนึกออกไหมครับ ถ้ามีคนถามว่าทำไม volume ตรงนี้มันน้อย คือตรงเนี้ยมันราคามันแค่ ตึงเดียวนึกออกไหมบาท2บาทมัน volume มันต้องเยอะ อันนี้มันเป็นปริมาณนะไม่ใช่ราคานะถ้าเปลี่ยนเป็นราคาก็อันนี้ก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วนึกออกไหมฮะอันนี้มัน200เกือบ200อ่ะมันก็เลยเป็นข้อขัดแย้งนิด อย่างปตท. อ่ะ volume มันก็40 45 บาท50ก็อยู่แค่นี้คือราคาไม่ต่าง volume มันก็ไม่ต่างใช่ไหมแต่อันนี้มันมาจากบาทเดียวนะอย่าลืมตรงนี้ก็เยอะเป็นพิเศษ คุณซื้อ100 ล้าน หุ้นก็100 ล้านบาทแต่คุณเนี้ยคุณใช้เงินแค่ คุณจะซื้อ100 ล้านหุ้นใช้เงินเป็นหมื่นล้านนึกออกไหมครับมันไม่เหมือนกันนะ ก็เลยทำให้มันมีข้อผิดพลาดนิดนึง ลองดูนะครับอันนี้เกิด divergence แล้วนะครับ ระวังไว้ให้ดีนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งนะ volume มา high อย่างอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแท่งใหญ่ๆผมว่านั่นคือจบรอบของ JTS สำหรับผมนะอาจจะผิดก็ได้ แต่เขาก็เกิด divergence มา2ครั้งนะตรงนี้เกิดไปละครั้งหนึ่งนะครับ14 ธันวาตอนที่ราคา150แล้วเกิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง185ตรงนี้90ขึ้นมากตรงนี้5 บาทแต่RSI ไม่ขึ้นก็ลองดูนะเขาจะเคลียร์ได้เปล่าถ้าจะเคลียร์ได้ผมว่าต้องลองไปสัก130 120 บาทถึงจะเคลียร์ divergence ได้นะ ลองดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นวิธีมี 5-6 วิธีจริงๆมันก็มีเยอะกว่านี้นะอยู่ที่ ว่าเรียกอะไรประสบการณ์แล้วกัน เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองเล่นมานานๆมันก็จะมีวิธี หรือใช้ RSI ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ RSI ก็ดูได้นะครับ โอเคขอบคุณครับ